นี้หรือเปล่าไม่ได้มาประณาม แต่มันเป็นเรื่องที่เห็นจริงในปีสี่เก้าที่ทำภาพต่อไปเพราะว่ามันไงนะครับ ถ้าเราไม่ศึกษาถ้าไม่เราต้องศึกษาหนักก็ดีนะ ถ้าไม่มีอะไรข้อมูลใดๆเลยเช่นไม่มีข้อมูลของกรมศิลปากรไม่มีข้อมูลของท้องถิ่น เราก็ทำของเราไป present ไปคณะกรรมการไม่มีปัญหา ตราบใดที่มีข้อมูลท้องถิ่นมีข้อมูลกรมศิลปากรมีข้อมูลของคนมีการศึกษาก่อนล่วงหน้ามาใครก็ตามแล้ววิชาการเราต้องไปเก็บข้อมูลตัวนี้มา แล้วเปรียบเทียบที่ว่าที่เราศึกษากับที่เขาศึกษานั้นมันตรงกันไหมถ้าไม่ตรงทำไมใครผิดใครถูกเพราะคณะกรรมการเราต้อง present ให้เราคณะกรรมการทราบ ว่ามีการศึกษากันว่ายังไงข้อมูลเป็นยังไงบ้างจนหมด ถ้ามันมีสิบเมืองสิบจะบริแห่งมีการศึกษาสิบครั้งก็กรรมของเรา เราต้องศึกษาละเอียดจนถึงเปรียบเทียบคือนอกจากศึกษาของเราแล้วจะต้องศึกษาของเขา ต้องศึกษาของศิลปากรต้องศึกษาของอาจารย์นิสินเจรนานท่านมีการศึกษาไว้ แล้วมาเปรียบเทียบของเราเมื่อมันผิดหรือมันไม่ตรงกันจะต้องชี้แจงคณะกรรมการทราบทั้งหมดและเป็นงานที่ศึกษาที่พูดจริงแล้วสนุก ครับทั้งหมดนะครับมันจะมามาที่สุดท้ายขึ้นเราเคยเสนอมาสิบกว่าปีแล้วว่า Thailand Ancient Settlement Geographical Information System ทาจิต อยู่ที่เรามีทาจิตเรามีบาจิตเรามีบาจิตเรามี ของใครก็แล้วแต่เราเข้ามาใส่ว่าเมืองโบราณของพม่าก็ดีไทยก็ดีมาใส่ได้หมดมันอยู่ในระบบข้อมูลที่เรียกมาใช้ได้ ซึ่งมันจะประกอบด้วยสภาพแวดล้อมศัตรูประวัติศาสตร์สังคมวัฒนธรรมต่างๆก็มาอยู่ในนี้หมดนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้หมดครับเราเรียกข้อมูลนี้มาใช้ได้แต่มันทำได้ไม่หมดแต่มันก็ทำค่อยเป็นค่อยไปบางเมืองมีบางเมืองไม่มีภาพต่อกันเลยครับซึ่งมันก็จะต้องจบนะครับเรื่องของ การศึกษารูปถ่ายดาวอากาศภาพดาวเทียมตรงนี้นะครับภาพต่อไปก็มีอะไร ครับ ขอดูกลับไปเริ่มต้นใหม่ ครับในตรงนี้แหละครับที่เราจบได้ในเรื่องของพื้นฐานความรู้ ที่หลายคนบอกว่าทำได้ยังไงเห็นได้ยังไงศึกษาได้ยังไงเอาไปใช้ประโยชน์เป็นหลักการได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นส่วนของสองอันแรกที่เป็นพื้นฐานที่น่าเบื่อเวลาพูดนะครับ ผมว่ามันมีอันหนึ่งต่อไปที่เราต้องพูดที่สัญญากันไว้ในพื้นฐานของอันที่สามนะครับ คือการมองภูมิปัญญาการตั้งถิ่นฐานบนพื้นแผ่นดินไทย ไอ้ตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เราต้องดึงมาเป็นประเด็น ซึ่งมันมีเป็นร้อยร้อยเรื่อง ถ้าจะพูดแต่ละเมืองแต่ละเมืองเราพูดเป็นพันเรื่อง เราสามารถพูดได้ในเรื่องของว่าที่เจอทองคำที่เขาสนใจสนที่ที่สงขลาที่จริงมันควรจะเอามาให้ดู ผมไม่ได้เอามาให้ดูเพราะเขาไม่ยอมมาให้ดูง่ายๆก็บอกว่ากลัวผิดผมบอกไปกลัวผิดอะไรมันก็ตั้งอยู่แล้วอะที่ว่าพบอะอยู่ตรงไหนเอาโทรศัพท์ไปถามเขาบอกเจอทองมาไหนเขาบอกพิกัดมาเราใส่เปี้ยงเราไปมันก็อยู่บนเส้นทางข้ามข้ามสมุทร แถมยังรู้ว่าเป็นแค่สมุทรจากเขาแก้ววัดเขียน ออกไปทางทะเลอันดามัน เออมันห่างจากเมืองนครศรีธรรมราชไปเยอะแยะแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเจดีย์นครศรีธรรมราชล่ะ อะไรต่างๆวันนี้จะกลับไปเกี่ยวข้องกับนิยายที่เขาบอกว่ามีเจ้าหญิงอะไรจากมีนางอะไรนั่นมาเกี่ยวข้องจะไปถวายเอ๊ะแล้วก็ไปถวายทางด้านนู้นทำไม แผ่นทองคำเป็นภาษาจีน ทำไม แหวนกำไลเป็นลักษณะของศิลปกรรมของจีน ราชการบอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะว่าเป็นสินค้ามาจากจีนแล้วมาขึ้นที่ว่าเขียนที่ทะเลสาบสงขลาแล้วข้ามผ่านตรงจุดจุดนี้ไปทะเลอันดามันที่ป่าเหลียงหรือเปล่าที่จริงเรามานั่งพูดกันได้สบายๆเพราะว่าเป็นเรื่อง อย่าไปรบกวนในที่เขาศึกษากันอยู่เลย แล้วก็เป็นรู้เรื่องบอกว่าไอ้ระบบสารสนเทศที่มีเนี่ย มันบอกได้ทันที ตราบใดที่เรารู้ว่าเขาอยู่ที่แรกเราก็ไม่รู้ตำแหน่งจริงๆแล้วเขาใช้สนเราเรียกเขาใช้สนมาถึงปั๊บดูตำแหน่งว่าเอางานเราใส่กันไปเออเฮ้ยมันใกล้ๆเดี๋ยวเส้นทางอันนี้นะพอเวลาเขาเริ่ม สำรวจจริงๆเข้าไปกด จี พี เอส มาให้ดูตำแหน่งที่ไหนปั๊บเรารู้ทันทีเลยตำแหน่งมันอยู่บนเส้นทางคลองที่จะไปที่วัดเขียนบางแก้วจะจะนี้ครับเรียกวัดเขียนบางแก้วใช่ไหมฮะเขียนมันแบบออกไปทางทะเลเป็นปากเหลียงข้ามผ่านไอ้ปากเหลียงเลยแล้วก็ที่จังหวัดตรัง ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนี้ภาพตรงนี้คงจะเห็นเมื่อกี้นี้แล้วคือภาพเมืองคูคลองตอนนี้คงเห็นชัดขึ้นนะครับว่าส่วนที่เป็นคูเมืองกำแพงเมืองล้อมรอบไปตรงกลางตัวนี้ นะครับแล้วก็เห็นร่องรอย เป็นเส้นตรงคลองเห็นร่องรอยของคลองธรรมชาติที่คดโค้งไปมาอะไรต่างๆที่สำคัญก็คือบนสองฝากคลองที่เขาตรงเส้นตรงเนี่ยมันขุดแน่ จะขุดของเก่าขุดอะไรต่างๆแล้วก็มีร่องรอยแยกออกมา สู่ ที่เป็นเนินเล็กๆๆเต็มไปหมด มันชัดเจนมาตรงที่ว่ามันมีคูเมืองกำแพงเมืองล้อมรอบตรงนี้เนี่ยมันมีคูเมืองกำแพงเมืองเอ้ยเป็นลักษณะของคูคลองอยู่ตรงส่วนนี้ ที่ทำให้เราเห็นว่าไอ้คันดินมันถูกขุดขึ้นมาแล้วทับ คลองเล็กๆพวกนี้เราเลยบอกว่าไอ้ที่มันขุดที่หลังเนี่ย ทำให้คลองทางด้านนี้ต้องเปลี่ยนไม่เคยเข้าออกมาทางด้านนู้นได้เนี่ยมันต้องเปลี่ยนทิศทางเราเลยรู้ว่าไอ้ขั้นตอนของเนี่ยมันเป็นคูเมืองกำแพงเคยมันเป็นลักษณะของเมืองคูคลอง แล้วก็ ที่ตอนนี้มานี่คือตัวอย่างของภาพที่เราเห็นเรื่องผมรีบอธิบายซะก่อนก็คือว่าให้มาเห็นว่า ถ้าเราพูดถึงพัฒนาการการในหนึ่งฐานที่เจ้าจะตอนล่าง นะครับ ไม่ ดี เอ็น เอ กรุงเทพคือผ่าน ดี เอ็น เอ กรุงเทพเมืองสวรรค์ ก็คือผ่านเอกลักษณ์ของกรุงเทพ ว่ามันมีอะไรบ้าง และจะย้อนหลังกลับในอดีตที่มันจะย้อนไปได้ถึงไหน นะครับ ในเรื่องเช่นชื่อก็ดีในเรื่องต่างๆนี่ก็จะพูดถึงตัวนี้แต่เราจะพูดถึงเรื่องตัวนี้ที่เป็นเรื่องใหญ่ ในปัจจุบันเพราะถ้าไม่รีบพูดตรงนี้ไม่ทำเข้าใจตรงนี้ หมด แล้วก็บอกประวัติชาติไทยจะมาได้ยังไงถ้าสุโขทัยมันจะเป็นยังไงครับภาพต่อไปครับเอาไปเลยครับเรามาดูที่ตรงนี้นะ ไม่ใช่ครับว่าพ่อปู่พญาร่วงก็คือว่าเป็นที่มาของมันนะครับ คือตัวเนี่ยครับ แล้วก็จะพูดเรื่องราวจนกระทั่งไปถึงว่าอนาคตของ พ่อปู่พญาร่วงเนี่ยมันเป็นยังไงเป็นที่มาของสุโขทัยอย่างไรภาพภาพต่อไป ครับ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นได้เห็นกันก่อนว่ากำแพงเพชรอยู่นี่นะครับอันนี้เป็นภาพ จากที่สูง นะครับ ซึ่งฝีมือทำของเขาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ไปบินนะครับ จะใช้วิธีใช้ Google ให้เห็นแม่น้ำปิง ให้เห็นเป็นกำแพงเพชร ซึ่งมีคลองยาวที่เราทำมาเนี่ยนะพบเป็นแนวทางเหยียดลงไป จนถึงสุโขทัยอันนี้เขาหลวงนะ เขาหลวงอันนี้สุโขทัย มีทางน้ำออกไปทางนู้น แล้วก็ไปจนถึงศรีสัชนาลัยอยู่บนฝั่งแม่น้ำยม อันนี้คือ ภาพจากดาวเทียมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าใช้จ่ายคือค่าแรงงาน ภูมิปัญญาที่จะคิด ของมันเองเขาก่อนที่ต้องเสียเงินประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านอะไรในโปรแกรมนั้น เดี๋ยวนี้มันฟรีอ่ะผมถามว่า คือทำยังไงเนี่ยผมบอกโปรแกรมก็ทำได้หมดแล้วใช้ฟรีหมดแล้วเดี๋ยวนี้ทำอย่างนี้หมดแล้ว แล้วคุณทำมาตอนไหนทำผมทำหมดผมนั่งบนโถส้วมผมก็ทำผมชอบแย่ในตอนนี้ก็อยู่เรื่อยงั้นเวลาต่างๆพวกนี้ก็ไม่เสียเวลาเลยทำเมื่อไหร่ก็ได้งั้นก็ทำงานกับผมนี่สามร้อยหกสิบห้าวันยี่สิบสี่ชั่วโมง เลือกวันหยุดตัวเองจะหยุดคนไหนก็ได้จะไปหาพ่อเมื่อไหร่ก็ได้จะหาแม่เมื่อไหร่ก็ได้ตามใจ คุณทำได้ตลอดเวลามีอย่างเดียวคือความรับผิดชอบและความไว้ใจที่จะทำแล้วก็ทำอย่างนี้มาให้ดูอาจารย์เนี่ยผมทำอย่างนี้อาจารย์จะได้เห็นดีโอ้ผมเห็นผมดีใจ ว่าเออทำได้อย่างนี้แล้วเหรอนะครับภาพต่อไปครับ ข้อความตรงนี้ก็คือว่าครูท่านนี้ปรากฏเป็นช่วงๆตลอดแนวกำแพงเพชรสุโขทัยที่สัชนาลัยได้เชื่อกันมาแต่อดีตว่าพูนดินขึ้นให้เป็นถนนเรียกว่าถนนพระร่วง อันนี้เป็นความคิดความเชื่อมาแต่อดีตจริงๆใช้ในการสัญจรจากเมืองหลวงสุโขทัยไปยังเมืองลูกหลวงที่ด้านทิศใต้ที่กำแพงเพชรและเมืองลูกหลวงด้านทิศเหนือที่ศรีสัชนาลัย ความคิดตัวนี้แหละครับ เราศึกษาพวกนี้ออกมาเนี่ยตามหลักฐานในรูปถ่ายทางอากาศเป็นแนวคลองยาวตลอดจากกำแพงเพชรสุโขทัยถึงศรีสัชนาลัย มีคันดินสองข้างคลองยาวไปช่วงๆข้างเดียวบ้างสองข้างบ้าง เป็นหลักฐานของคลองชลประทานนำน้ำจากแม่น้ำปิงที่เมืองกำแพงเพชรทางทิศใต้ และจากทิศเหนือบริเวณด้านตะวันตกของเมืองศรีสัชนาลัย มาบรรจุกันที่บางอาต้องพายหลวงเมืองสุโขทัย จากนั้นระบายน้ำไปตามแนวคลองแม่ลำพันลงสู่แม่น้ำยมปรากฏชื่อในจารึกกำแพงเพชรพศสองพันห้าสิบสามหน้าร้อย ว่าท่อปู่พญาร่วงที่มาศึกษาได้ว่ามันเป็นที่มาของการสร้างเมืองสุโขทัย ไอ้ตัวนี้นะครับ ผมเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ก่อนการศึกษาตอนนี้เมื่อสามสิบกว่าปีเมื่อปีสองหนึ่งเดี๋ยวนี้จบผมมาเกษียณก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ งานของผมอยู่ในจุฬาสามบรรทุกได้ทำสิบล้อสามคันต้องขนออกจากมหาลัย ขอทุนอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้ออกมาทั้งหมดให้เราเห็นถึงว่ามันเป็นปัญหาเยอะมากแต่เชื่อไหมครับ ในการศึกษาครั้งนี้และต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเพราะอาจารย์นิ อาจารย์นิเป็นคนชี้แนะให้เห็นที่มันมีปัญหาแล้วว่ามันไปอยู่เรื่องราวในอดีต มันเป็นปรากฏอยู่ในหนังสือพระราชนิพนธ์ชื่อเมืองพระร่วงรัชกาลที่หก และปรากฏในตัวนี้ในบทนำตัวนี้ไอ้ตัวนี้นะครับที่ทำให้บอกอาจารย์ที่วาศึกษาเรื่องนี้มันมันย้อนประวัติคิดประวัติศาสตร์หมดทุกเรื่อง ดีไม่ดีทำลาย พระนามของ ผู้ก่อกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาลัยได้อีก พังเลยนะ รับไม่ได้ในจุฬาเลย เชื่อไหมครับอาจารย์นิดเมื่อตอนเริ่มต้นผมพูดตัวนี้อาจารย์ฟังจะบอกอาจารย์ไปอ่าน หนังสือที่เมืองพระร่วง จะให้ดีๆ ใช้พระราชนิพนธ์คำนำ และอาจารย์จะรู้ว่าอาจารย์จะทำอย่างไรนั่นนะครับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ยังต่อสู้แล้วก็ยังต้องต่อสู้ต่อไปอีกข้างหน้า ถ้าไม่ต่อสู้แล้วมันจะอะไรจะเกิดขึ้น คนทั้งประเทศเข้าใจกันผิดหมดโดยเฉพาะนักวิชาการทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องไปจบตรงที่ว่าจะนักวิชาการจะทำอย่างไร นักพัฒนาจะคิดอย่างไรครับผมว่าเราไปดูที่เขาเราทำอะไรขึ้นมา เรา ภาพที่เห็นตัวนี้ไปไปใส่เป็นแผนที่ ยืนยันว่าแม่นยำเป็นเม็ด ภาพต่อไปครับ ดีไม่ดี มีเวลาไหมครับเที่ยว ด้วยเครื่องบิน ผ่านตรงนี้ดูสิครับจะแสดงให้ดูดีด้วยมันมันเทคโนโลยีเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้ไปเสียเงินค่าเครื่องบินนะครับปัจจุบันนี้เราจ่ายเงินค่าเครื่องบินให้ทุกคน เจ็ดสิบคนนี่ ไปเที่ยว ถ้าไปการบินไทยเอ๊ะการกอกแอร์เวย์ก็คนประมาณสักสองพันจาก
ที่จะรู้ได้นะ ที่จะรู้ได้
อ๋อได้ได้ครับได้หมดทำได้หมดถ้าเราบังคับได้ไปได้หมดแต่ระยะทางมาร้อยกว่ากิโลเมตรจะบังคับไม่ได้ ก็ต้องจะขับรถไปตามนั้นแล้วบังคับได้แต่เราใช้ตัวนี้ง่ายกว่า เพราะไม่ต้องเสียเงินเลย นะครับภาพก็ไม่ต้องเสียเทคโนโลยีก็ไม่ต้องเสียนี่เรามองภาพตัวนี้ลงไปนะครับที่เรามองเห็นต้นเขื่อน อันนี้แม่น้ำมองไปทางทิศใต้จากทิศเหนือไปทิศใต้ นะจากทิศเหนือไปทิศใต้นะในภาพเนี่ยเรามองจากทิศเหนือไปทิศใต้เราเห็นขาวๆตัวนี้คือเขื่อนเรียกฝายหินกั้นน้ำแม่น้ำยมไอ้แม่น้ำปิง ที่มันเกิดขึ้นทีหลังนะ ไอ้ตัวท่อปู่พญาร่วงนี่คือสีน้ำเงิน อันนี้คือเมืองกำแพงเพชร อันนี้คือเมืองตรงข้ามกับกำแพงเพชรคือเมือง วัดชุมนครชุมนะครับนครชุม นะครับสร้างขึ้นมาก่อนทั้งบริเวณนี้จนกระทั่งกำแพงน้ำพังกำแพงทั้งหมด เมืองนี้ไม่ได้หยุดหรอกยังคงอยู่ต่อเนื่องไปตลอด เมืองตัวนี้สร้างขึ้น กำแพงเพชร มีศิลาแลงล้อมรอบ ก็ทำปัจจุบันนี้มีคูเมืองชั้นเดียว แต่การศึกษาเราเป็นคูเมืองสามชั้น เรามองดูตัวนี้นะฮะอันนี้เดี๋ยวเขาพูดในรายละเอียดจริงเอาละครับนี่คือจุดเริ่มต้นที่บอกรับนำน้ำการศึกษาบอกรับนำน้ำจากแม่น้ำปิงไปยังเมืองบางพานไปเจอกับทางชลประทานทางทิศเหนือบรรจบกันที่พระพายหลวงแล้วก็ระบายลง เป็นน้ำยมผ่านคลองแม่ลำพันดูสิครับลองกดดูไปไปดูนะครับมาเริ่มต้นตรงนี้เป็นอย่างนี่คือเทคโนโลยีอันหนึ่ง ครับเราจะอย่ามึนหัวนะครับ ใครกินใครเมาก็บินกันกินยาแล้วก่อนครับอันนี้คือแนวคลองที่ไปเรื่อยๆนะครับไปตามแนวคลองที่เห็นกันเนี่ยเป็นแนวคลองทั้งในอดีตและปัจจุบันนะครับที่ปัจจุบันนี่คือเรื่องของที่พระองค์ท่านไปทำนี่คือเมืองบางพานละจากกำแพงเพชรมาถึงเมืองบางพานไอ้สิ่งนี้มาโกหกกันไม่ได้และร่องรอยที่ตรงนี้บอกว่าไม่ผิดแม้แต่เม็ดนึงก็ไม่ผิดนะครับแต่เวลาเขาทำนี่ครับผิดนิดหน่อยนะครับถ้าคนเขามองไม่เห็นก็จะไม่เหลือไม่ทำได้ตรงกลางนะครับมาถึงเนี่ยมีกำแพงเมืองคูเมืองรอบๆมีคลองโบราณต่อเนื่องกัน นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไปถึงหนึ่งจุดจุดนี้ครับไปถึงบ้านทุ่งเมือง นะครับในพระนิพนธ์เราจะเขียนรายละเอียดจะผ่านที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็เสด็จไปที่นี่ก็บอกให้เห็นว่าเอาหลุดไปเลยโทษที ครับ เดี๋ยวกลับเข้ามาให้ดูใหม่นะครับเมื่อกี้เบอร์ตัดออกไปได้แล้วนี่จะเห็นได้ตรงนี้ครับ นะครับ บอกว่าเสด็จมาถึงเป็นคันดินใหญ่มาสิ้นสุดอยู่คันดินใหญ่กว้างถึงสิบหกวา ตรงช้าง ไปทางตะวันออก เมืองข้ามถึงได้เห็น แนวถนนใหม่เห็นคันดินใหม่ บันทึกไว้ครับชัดเจนหมดอ่ะแล้วก็ออกมานี่ชัดเจนหมดอ่ะ นะครับสูงไม่ธรรมดาแล้วตรงนี้มันเป็นที่ต่ำลงไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับมาต่อไป ต่อไปเลยครับเดี๋ยวจะไปหยุดยั้งนะบินต่อไปเลยครับ นะครับเราเห็นร่องรอย ตรงนี้แล้วก็ต่อแล้วไม่ได้ศึกษาในรายละเอียดมากแต่ศึกษาในหยาบๆในแนวพอตรงรายละเอียดตรงจุดไหนที่จำเป็นเราก็จะศึกษายิ่งมาไปถึงตรงบริเวณแถบนี้เนี่ยเขาเรียก คีรีมาศ เมืองคีรีมาศเขาบอก ไม่เห็นเป็นเมืองน่าจะเป็นเหมืองที่มากกว่า โอ้โห พอเห็นแล้วสภาพของมันเราบอกมันไม่ใช่เหมืองหรอกมันเป็นเหมือง มันก็ออกมาอย่างนั้นจริงๆเหมือนกันที่ว่ามาเห็นตรงนี้นะครับจุดสักนิดนึงนะครับจุดสักนิดนึงแล้วจะเห็นเนี่ยเข้าไปนิดก็ได้เข้าไปนิดนึง ครับ ที่เห็นเลยเนี่ยคลองที่มาตอนนี้ ในปัจจุบัน ออกมาจากนี่เรียกชื่อคลองแตกชื่อคลองสารบบ มันมีชื่อเรียกมาจะนมนานหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้เรื่องทำไมมันเป็นคลองสารบบไม่รู้ นะครับอาจารย์นี่คงจะอธิบายได้มันก็ไม่ใช่ สารบบ เราเห็นแนวเนี่ยทีมันออกมานี่ แต่มันมีหลายแนว แต่เราเห็นชัดเจนเลยคือคลองตัวนี้ตัดตัวนี้ขาดหายไปหมด เราเข้าใจตัวนี้คือบาราย ยกระดับน้ำน้ำเครื่องตรงนี้ได้เขาวิ่งจู้ถึงสุโขทัย อันนี้คือสิ่งที่มันคนเห็นคันดินยาวอย่างนี้ก็เลยมาบอกเนี่ยถนนพระร่วง แต่มาถึงตรงนี้จะไปต่อไปไม่ถูกแล้ว เพราะมันมีคันดินข้างเดียวบ้างสองข้างบ้าง ตลอดแนวที่เราพบเนี่ย ศึกษาแล้วมีคันดินมีคูตรงกลางยาวตลอดทำไมไม่สุโขทัยอะไรแน่นอน แต่คันดินเห็นเป็นช่วงๆคันดินบ้างของเรามันยังโยกเยียแย่กันเสมอว่าโอ้ยสมัยนี้นี่ปัจจุบันนี่ถนนมันสี่เลนนะมันแปดเลนนะ สองข้างตรงกลางมีคูนะ ก็บอกโอ้ สมัย นี้เนี่ยสู้สมัยก่อนไม่ได้หรอก สมัยก่อนนี่มีคูตรงกลางกว้างหนึ่ง สิบแปดถึงยี่สิบเมตร มีคันดินสองข้างสูงด้วย ก็เป็นลักษณะที่เราเห็นหลักฐานแล้วเราบอกว่าจะเป็นถนนไม่สมัยถนนสมัยนี้สู้สมัยสุโขทัยไม่ได้ครับ
ฉันก็สมัยแผ่นดินถึงเป็นช่วงๆ
ครับ จะเห็นเป็นช่วงๆไปถึงว่ายาวไปตามแนวคลอง อย่างนี้เราเห็นเมื่อกี้ที่ผ่านมาเย็นสองข้าง นะครับอย่างตัวนี้เราเห็นคันดินข้างเดียว คูตรงกลางไอ้ตัวไอ้คูตรงกลางคูด้านข้างเนี่ยเห็นคันดินด้านขวาตลอดรับตามแล้วน้ำออกมาถ้าว่าคันดินเนี่ยไม่ได้เห็นยาวตลอดเห็นเป็นช่วงๆแต่คูเห็นยาวตลอดต่อเนื่อง มันถึงได้เป็นหลักฐานที่เชื่อว่า มันน่าจะเป็นภูมิปัญญาของขุดการขุดคลองมาเป็นชลประทานแต่การที่เขาเชื่อมาแต่อดีตเป็นคันดินเนี่ยเห็นไม่ยุ่งช่วง นะเขาก็เลยมองดูว่าน่าจะเป็นคันดินที่เป็นถนน ถ้าหากว่าเป็นถนนสมัยนั้นนี่ก็จะมานั่งคิดว่าเอ๊ะการเดินทางสมัยก่อนใช้เกวียนนะใช้ช้างนะ ใช้ม้านะ เขาไปตีความมาเหมือนกับในโรมันมั้ง แล้วเราที่ไปช้าๆไปเกวียนครับ
คดีนี้ก็คงมีหน้าที่ที่จะ ไม่ให้น้ำเป็นการกันน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
คือคือเขื่อนเล็ก
จะเป็นตัวแนวเขาเรียกพนัง
ๆนะ
ถ้าภาษาไทยเรียกพนังในการขุดคลองชลประทาน นะครับเป็นพนังในการขุดคลองชลประทาน และเจตนาคือขุดคลองชลประทานดินที่ข้างนั้นก็มาใส่แล้วเราจะคิดถึงว่าดินที่เหลือเอาไปใส่ไม่ใช่ใส่ตรงๆมันไปมีปัญหาไปใส่น้ำต้นน้ำไม่ให้น้ำลงมาน้ำลงมันก็จะกองมาตุ้นตื้นเกินเขาละเอียดถี่ถ้วนมาก บริเวณไหนที่เป็นที่ลุ่มที่น้ำผ่านไปสองข้างคันดินสองข้างเลย ตรงไหนที่น้ำไหลลงคลองก็ระบายต่อไปกันอีกข้างเดียว ทุกจุดเป็นอย่างนั้นหมด บริเวณไหนที่ไม่กลัวว่าน้ำจะไปที่เนินเขาก็ขุดดินขึ้นมาเอาคันดินสองข้างกันลงมานะเพราะไม่ได้อาศัยคันดินเป็นตัวการบังคับน้ำแล้วเมื่อการไม่ได้เห็นตัวนี้เขาเป็นคันนั้นคูกันในที่เห็นที่ช่วงนั้นคือพนังที่ต้องใช้เป็นช่วงๆอันนี้คือภูมิปัญญา แต่เนื่องจากว่านักโบราณคดีไม่เข้าใจมันเลยเกิดเป็นปัญหาทำให้เขาอนุรักษ์กันไม่ได้ไม่รู้จะไปทางไหนแต่ก็ดีถนนเขาก็ทำเป็นคันดินเขาทำเป็นถนนเขาก็ทำเป็นช่วงๆ เขาไม่ทำลาย แต่บางจุดที่เขาต้องการจะขยายไปก็เริ่มทำลายโดยไม่ได้เข้าใจ ไอ้จุดจุดนี้ไม่มีปัญหาเพราะยังมีเรื่องต่างอยู่ให้เราได้เห็น การอนุรักษ์นะครับภาพต่อไปครับ
แต่ครับแนวแนวคิดอย่างนี้เนี่ยการป้องกันน้ำท่วมที่เรากำลังจะกำลังกำลังศึกษากันเนี่ย มันจะสามารถนำมาประยุกต์ได้นะครับอย่างเช่นน้ำจากทางเหนือมาแทนที่จะไปสร้างเขื่อนเนี่ย นะครับก็ใช้ทั้งคลองทั้งคันดินเป็นจุดๆครับ
คือพูดง่ายๆว่าการเทคโนโลยีทางการชลประทานมันมีทั้งเขื่อนมีทั้งอ่างเก็บน้ำมันมีทั้งระบายน้ำมีทุกอย่างนั่นคือการชลประทานหรือเรื่องการบริหารจัดการน้ำ
มีมีการคิดไหมครับมีการคิด
ปัญหาไม่อยู่ว่าเราจะทำบริเวณแถวนั้นเพื่ออะไรบ้างหนึ่งต้องการน้ำท่วมก็ต้องมีการเป็นปิด ปิดแล้วก็ต้องระบายออกไม่งั้นน้ำมันท่วมเมืองเหมือนกัน ถ้าเราต้องการน้ำมาใส่จะลงเครื่องประกาศทานมาให้การลิงขึ้นมารับน้ำมาไว้แล้วก็ส่งน้ำไปใช้ประโยชน์ก็คือการสร้างเขื่อนรับน้ำมาไว้แล้วก็ใช้ประโยชน์ คลองก็คือการระบายน้ำเข้ามาใส่ในรูตรงนั้นหรือออกไปในอดีตก็เรียกบารายเรียกสะพานปัจจุบันนี้เรียกเขื่อน ถ้าเราไปทำนาเราจะทำอย่างไรก็จะมีคลองใหญ่รับน้ำมาส่งระบายน้ำทั้งหมดข้อสำคัญก็คือว่าประหยัดที่สุดคือให้มันระบายไปด้วย พลังธรรมชาติคือ gravity จากที่สูงไปหาที่ต่ำ ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ต้องดูดน้ำขึ้นมาก็จะพลังน้ำได้เดี๋ยวนี้มันไปที่ไกลมากแต่ข้อสำคัญคือเราไม่ต่อยอด ภูมิปัญญาในอดีตก็คือแผ่นดินไทย มันมีผู้รู้ เสียจนกระทั่งว่ากูรู้ แต่ต้องใช้คำหยาบๆว่าพวกมึงไม่รู้แผ่นดินไทยแล้วมึงพูดอะไร มันต้องชัดอย่างนี้ครับมันไว้กันไม่ได้แล้วอ่ะ ผมพูดอย่างนี้มันดุอย่างนี้มาถึงที่เขามาฟังก็ฟังก่อนครับผมก็ไม่ฟังก็ไม่ฟังแล้วจะตายอยู่แล้วกลัวอะไรต้องพูดไม่พูดตอนนี้ก็ไม่รู้จะพูดตอนไหน ถ้ายังปล่อยต่อไปนี้สามหมื่นกว่าล้านเกลี้ยง แพ็กตานะครับที่เห็นทั้งหมดกับพริบตานะไม่เหลือจริงๆจะฟังกันไม่ฟังกันแล้วแต่ แต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับพูดแล้วดุมากไป ขึ้น ครับต่อไปเลยครับเนี่ยไปต่อนะครับว่าจาก คีรีมาศเนี่ยครับเป็นแนวไปเลย ตลอดไปเลย ซึ่งตรงนี้ตรงตีนเขาเข้ามาตอนนี้ก็เห็นร่องรอยตรงไหนนี่ไม่ใช่เขียนขึ้นเองไม่ใช่นั่งเขียนแต่มันชัดเจนมากแล้วก็เห็นหลักฐานต่างๆมายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นคลองชลประทานเนี่ยถนนวิ่งข้างๆทั้งหมดนะครับเราจะหยุดตรงไหนเนี่ยจะหยุดตรงไหนบอกแล้วนะครับขยายได้ ถ้ามันออกมาในขนาดอย่างนี้จะดูละเอียดอะไรตรงไหนนี่เป็นเขาวิ่งมาตีนเขาคนสมัยก่อนนี่ประหลาด ทำถนนต้องวิ่งมาที่เขามีหนึ่งเข้าไปทางหนึ่งคมนาคมนี่ที่น่าสนใจมากที่สุดเนี่ยเราก็ต้องไปสู่สุโขทัยนั่นนะนี่นี่คลองยางนี่คลองแม่ลำพันไอ้คลองที่เราเห็นเนี่ยวิ่งเข้าไป ที่กำแพงเมืองอ่ะ ไปต่อที่กำแพงเมืองอ่ะ